ตกลงในสมัยที่เป็นนายกเป็นรัฐบาลพรรคไทยรักไทยสสที่กวาดต้นมาเข้าพรรคเนี่ยไม่มองเขาเป็นคนเลยใช่ไหม
เออ
เนี่ยตามวิธีคิดเนี่ยนะ
ค่ะ
ตกลงไม่ได้มองเขาเป็นคนเลย แล้วไปซื้อมาเหรอต้องใช้เปรียบเทียบอย่างเงี้ย
อืม
นะแต่พอเขาแปรพรรคไม่อยู่กับตัวเอง ก็ไปว่าเขาเลยว่าเป็นวรนุช
ค่ะ
สสทั้งหลายนี่พึงฟังนะฮะ นี่คืออดีตนายกนะ ผมกลับไปดูมี TikTok ของ News One เขาเคยสัมภาษณ์ คุณเสกสกลอัตถาวงศ์ไว้หรือแรมโบ้อีสานนะ
ย้ายพรรคเขาเรียก ที่ยืนเนี่ย
อืม
แรมโบ้อีสานเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไว้
เป็นคน
ที่ News One
เนรคุณที่
ยอมเป็นคนเนรคุณ
บ้านโกงกินเมือง
ดีกว่าเป็นสมุนคนโกงกินบ้านเมือง
ยอมเป็นสมุนของคนโกงกินบ้านโกงกินเมือง
เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนเนี่ย
ยอมเป็นใช่ ถ้าคนย้ายพรรคเขาเรียกเนรคุณเหรอ คนเปลี่ยนจุดที่ยืนเนี่ยเนรคุณเหรอถ้าผมจะเป็นคนเนรคุณเนี่ยเนรคุณที่คนกินโกงกินบ้านโกงกินเมืองยอมเป็นสมุนของคนโกงกินบ้านโกงกินเมืองยอมเป็นสมุนของผู้นำที่เอาเปรียบประชาชนเนี่ยผมยอมเป็นคนเนรคุณ
อืม
ผมจะไม่เป็นเครื่องมือให้ใคร ผมจะไม่ยอมเป็นเครื่องมือให้กับคนที่มาโกงกินบ้างทุจริตคอร์รัปชันแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองและครอบครัวใช่
นี่ฮะ
คนย้าย
อันนี้คือประโยคเด็ดเลยนะ
เปลี่ยน
อืม
เสกสกลบอก
ที่ยืนเนี่ยเนรคุณเหรอ
นะ คือ
ถ้าผมจะเป็นคนเนรคุณเนี่ยเนรคุณที่คนกินโกงกินบ้าน
ยอมเนรคุณ แต่ไม่ยอมที่จะไปเป็นลูกสมุนของคนโกงกินบ้านเมือง
ยอมเป็นสมุนของ
เออ
โอ้โหนี่
คนโกงกินบ้านโกงกินเมือง
อันนี้เป็นคลิปที่สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะ
ยอมเป็นสมุนของผู้นำ
ค่ะ
แต่พอดีเลยกับที่
ที่เอาเปรียบประชาชนเนี่ย
ทักษิณมาพูดถึงเรื่องสสแปรพรรค
ผมจะไม่เป็นเครื่องมือ
อืม
เมื่อวันก่อน
ให้ใคร
ค่ะ
นะ
ผมจะไม่ยอมเป็นเครื่องมือให้กับคนที่มาโกงกินบ้าง
ทีนี้มาดูเรื่องของการจัดการเรื่องวัคซีนเพิ่มเติมนิดหนึ่งก่อนจะพัก
ทุจริตคอร์รัปชันแสวงหาประโยชน์ให้กับตัวเองและครอบครัว
คือมันมีการนำเสนอข่าว
ใช่
ว่าเนี่ยตอนนี้เริ่มด้อยค่าไทยกับลาวแล้วทีนี้
ค่ะเพราะว่าลาวเขามีไฟเซอร์
บอกว่าลาวเนี่ยโอไปฉีดวัคซีนง่ายมากเลย
เออเขามีไฟเซอร์ด้วย